อยู่ตลอดชีพเลยเหมือนกับสมเด็จฮุนเซนหรือไง นะครับตอนเข้ามาแรกๆก็โอเคดูดีนะ อีกไม่นานจะคืนความสุขนี่มันหก หกปีครึ่งแล้วประชาชนยังไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ฝากนะฮะ นะครับ ฝากพลเอกประยุทธ์คุณลองไปคิดดูว่าคุณควรจะลาออกหรือไม่ไม่มีใครเข้าไปบังคับอะไรคุณได้หรอกคุณมีอำนาจล้นฟ้า นะ ใครไม่เห็นด้วยคุณคุณก็เป็นไงแจ้งความจับพรบคอม คุณก็มีลูกน้องคุณอยู่แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอี กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแต่ถามว่ากระทรวงนี้เคยทำอะไรเพื่อเศรษฐกิจและสังคมบ้าง คุณต้องไปปิดเว็บพนันบอล นะ นะเว็บแชร์ลูกโซ่ฉ้อโกงประชาชนแต่ทุกวันนี้คุณปิดเว็บอะไรครับเห็นต่างทางการเมืองเว็บทางการเมืองคุณปิด มันไม่ไม่สมกับชื่อกระทรวงเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมเพื่ออะไร คุณทำเพื่ออะไรทุกวันนี้ คุณปิดดำเนินคดีกับไอ้พวกที่วิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์นโยบายโควิด วิจารณ์การเมือง นะคุณเล่นแต่พวกนี้พวกเห็นต่างทางการเมือง นะครับเล่นแต่พวกนี้อย่างเดียวเลยไปไอ้เว็บเว็บพนันฟุตบอลทำไมไม่ไปจับอ่ะปิดสิครับ นะเจ้าของเพจเจ้าของเว็บ การพนันคนดังใส่เสื้อเหลืองใครๆก็รู้ว่าเป็นใคร นะครับ ทำไมคุณไม่ดำเนินคดีไม่จับอ่ะ หรือว่าเป็นพวกใส่เสื้อเหลืองเหมือนคุณ เป็นพวกที่สนับสนุนเชียร์รัฐบาลคุณไม่ทำอะไรเนี่ยทั้งเพจการพนันอะไรต่ออะไรชักชวนคนไปเล่นการพนันได้เงินเอามาจงมาแจกอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็รู้ว่าเป็นใครต้องไม่เห็นทำอะไรอ่ะ นะคนเข้ามาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองผมไม่เห็นมีการจับเลยทั้งบ่อนการพนันเฟซอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะคุณไม่ทำนะ นะครับแต่ไปเน้นจับพวกอะไรเห็นต่างทางการเมืองพวกสามแสนสี่แสน ยู อาร์ แอล เป็นพวกเห็นต่างทางการเมืองทั้งนั้น นะครับ แล้วก็เว็บโป้แล้วคุณก็ไปปิดทำไมแล้วปิดแล้วแล้วแล้วผมจะเอาที่ไหนดูอะ พรรคพวกผมหลายคนเนี่ยเขาเป็นสมาชิกเว็บโป้เนี่ยเขาก็เสียโอกาสในการเข้าไปส่องไปเพื่อความบันเทิงเขาก็ไม่มีเว็บโป้ นะครับแล้วก็จะไปดูที่ไหนกันล่ะคุณไปละเมิดสิทธิ์เขาหมดอ่ะ ทั่วโลกเขาก็ดูได้หมด นะถึงแม้คุณปิดเสร็จคุณก็กั้นไม่ได้เขาก็ใช้อะไร network ที่เป็นพวก วี พี เอ็น มาดูได้ นะครับเพราะนั้นก็ฝากนะครับรัฐบาลครับถ้าไม่ไหวก็ลาออกไปซะ แต่ถ้าคิดว่าอยู่แล้วสามารถทำให้ประเทศชาติมันเจริญขึ้นก็อยู่ไปผมไม่ได้ห้ามอะไรพวกคุณ นะครับ นะไม่ได้ห้ามเลย นะครับแล้วผมเชื่อเลยครับมันปรองดองกันยาก แล้วก็แกนนำนักศึกษาเนี่ยเขาก็ไม่กลัวหรอกเขาถือว่าการประท้วงของเขาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญส่วนคุณคิดว่ามันผิดกฎหมายคุณก็จับเข้าไปดิจับทุกวันทุกวันทุกวันตอนนี้ประชาชนก็ไม่เอาด้วยแล้ว ฝากพี่น้องตำรวจอย่าไปบ้าจี้ตามมัน พวกนักการเมืองอ่ะ นะ ตอนแรกๆเขาด่าประยุทธ์ตอนนี้เขาก็ด่าตำรวจด่าทุกวันทุกวันทุกวัน ด่าตำรวจจนเสื่อมเสียไปทั้งๆที่ตำรวจก็มีหน้าที่เป็นตำรวจของประชาชนแต่วันๆก็ต้องมาอายัดตัวอายัดตัวระวังนะครับมันเป็นการละเมิดสิทธิ์นะครับ อายัดทุกวันทุกวันเนี่ยคุณต้องการอะไร ต้องการปฏิบัติตามกฎหมายหรือต้องการกลั่นแกล้งคุกคามประชาชน คุณทำบ่อยๆเนี่ยมันเสื่อมศาลก็ไม่เอาด้วย เอาตัวไปฝากขังศาลก็บอกจะขังทำไม <laughs> มันจนไม่มีใครก็จะเอาแล้วฝากตำรวจพี่น้อง ผมรักตำรวจมากเชียร์มาตลอด แต่พอเรื่องการเมืองนี่เสียเลยครับ คุณไปอายัดทุกวันทุกวันแล้วคุณเอาไปยื่นศาลศาลก็ยกแล้วคุณจะอายัดทำไม อายเขา คุณก็ให้เขาไปมอบตัวนะครับที่ไหนที่ไหนคุณทำเพื่ออะไร นะ แกนนำเขามองว่าพวกคุณคุกคามกลั่นแกล้งเขา เป็นความคิดของพวกเขาผมไม่ได้ยืนยันก็ได้จริงนะ นะครับ นะครับตำรวจก็เสียหายครับ นะอายัดอายัดเขานอนโรงพยาบาลก็จะไปเฝ้าไปจับเขาเขาจะหนีไปไหน นะเขาเป็นแกนนำเขาก็ต้องออกมาประท้วงต่อภารกิจเขายังไม่สำเร็จประยุทธ์ยังไม่ลาออกเขาจะหนีไปไหนบอกว่าเดี๋ยวหลบหนีไม่มีหรอกครับ คุณไม่ต้องเอาตำรวจไปเฝ้าหรอก นายสิระก็บอกว่านอนนอนโรงพยาบาลหรู นะครับ นอนนอนนอนโรงพยาบาลหรูมันผิดกฎหมายตรงไหนแล้วเขาก็ป่วยเขาจะนอนที่ไหนก็ได้ นะสิทธิในการรักษาพยาบาลเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานหมอทศพรเขาก็ออกมา ฉีกหน้านายสิระนะ ว่าเด็กเขาจ่ายเองไม่มีท่อน้ำเลี้ยงใครไปเลี้ยงเขานะ นะคุณไปกล่าวหาเขาว่าอ่าอ่าโรงพยาบาลนี้เป็นของทักษิณเป็นของพจมานเป็นของใครอ่ะ แล้วคุณรู้ได้ไงล่ะเขาเป็นคนจ่ายค่ารักษาให้เด็กพวกนี้ เวลาเนี่ยนะคุณเป็นสสเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ฝากนะครับว่าเวลาคุณจะพูดเนี่ย คุณช่วยหาพยานหลักฐานมาด้วยไม่ใช่มโนไปอะไรต่ออะไรแล้วเถอะ นะแล้วก็สวนมาก็เป็นไง เสีย เราเจ็บเราป่วยเวลาเราเลือกโรงพยาบาลอ่ะใครจะไปเลือกโรงพยาบาลรัฐบาลนะ นะคุณเชื่อมั่นไหมโรงพยาบาลของรัฐ สามสิบบาทเนี่ยรักษาฟรีไปแต่เช้าสองทุ่มจะได้เจอหรือเปล่าหมอพอเจอปุ๊บบอกว่าอะไรเนี่ยเอาพาราไปสองเม็ดอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเลือกโรงพยาบาลเนี่ยเขาดีเขามีตังจ่ายอ่ะ มีคนจ่ายเขาแต่มันไม่ใช่คนอย่างที่คุณว่าคุณมีหลักฐานอะไรไปกล่าวหาไปใส่ร้ายอะไรเขา นะครับ เนี่ยวันๆเนี่ยคำพูดของคนพวกเนี้ยเนี่ยไพบูลย์เนี่ยโอ้โหจะฟ้อง นะเอาเรื่องเข้าจะฟ้องคุณดูดิคนเงี้ยปณีประนอมไหม เนี่ยไพบูลย์เนี่ยสิระเงี้ย เอ๋ปารีณาอุเนี่ยแต่ละคนสี่ห้าคนคุณดูนี่บ้านเมืองเป็นไงมันจะจะปณีประนอมได้ไงอ่ะ นะครับฝากไว้นะครับ นะเดี๋ยวผมต้องไปขึ้นศาลก่อน วันนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ก็คนดูก็เยอะนะครับ ทาง Facebook ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าช่วยกันกดติดตามกดแชร์กด see first กดเยอะๆและแชร์ไปเยอะๆจะได้ถึงหูไอ้คนพวกนั้น มันอาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้าง ถึงแม้มันจะอายุมากแล้วแก่แล้วแต่ผมเชื่อวันหนึ่งนะหลายๆคนไอ้พวกที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นไงพยายามจะเชียร์ลุงตู่ นะ พยายามจะปกป้องนายกพยายามจะปกป้องรัฐบาลแบบนะแบบที่ผู้ประท้วงเขาบอกว่าไม่ลืมหูลืมตา อ่านคอมเมนต์บ้าง ดูความเห็นของประชาชนว่าเขาเห็นด้วยกับพวกคุณหรือเปล่า นะครับลองอ่านดูนะครับว่ามีใครเห็นด้วยกับพวกคุณไหมสิ่งที่คุณทำเนี่ย นะคุณลองคิดดูนะลองฟังมั่งดูคอมเมนต์มั่งคุณยิ่งอยากดัง นะอยากดังยิ่งให้สัมภาษณ์ออกสื่อคุณยิ่งอยากดังคุณยิ่งเสียภาพลักษณ์คุณแย่ไป ยิ่งพูดก็ยิ่งเสีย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 นะครับ แล้วก็ฝากท่านนายกลองดูนะครับอย่าไปเชื่อไอ้พวกสพลทั้งหลาย นะพวกนี้มันจะทำให้ นะท่านนายกจะมัวหมองท่านนายกตัดสินใจว่าลาออกก็ลาออกแต่ท่านนายกคิดว่าจะอยู่ต่อก็อยู่ไปไม่มีใครว่าหรอก แต่เขาก็อ่านคอมเมนต์เองบ้างอย่าไปฟังสพลเยอะ นะเดี๋ยวนี้ฝ่ายรัฐบาลพวกสพลเยอะแต่ผมไม่ได้บอกว่ามันหมายถึงใคร คอยเชียร์คอยอะไรพวกนี้สพล และฝากนะครับคดีเอปารีณาน่ะ นะ เอปารีณานี่ก็ปากดีถูกดำเนินคดีเรื่องบุกรุกป่า ไหนบอกว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วไปใช้เอกสิทธิ์สส คุ้มกันทำไมล่ะก็ไม่แน่จริง ถ้าแน่จริงก็จะไปกลัวทำไมก็ขึ้นศาลไปสิก็บอกผู้บริสุทธิ์ไม่ได้บุกรุกป่า นะครับแล้วทำไมใช้เอกสิทธิ์ก็ไม่แน่จริง นะครับนะอยากให้ขึ้นศาลเร็วๆจะผิดจะถูกจะได้รู้เลยว่า บุกรุกป่าสงวนที่ราชบุรีเนี่ยผิดกฎหมายไหมสมควรเป็นสสไหมล่ะโดนข้อหาบุกรุกป่าในจังหวัดราชบุรี ควรจะเป็นสสราชบุรีหรือเปล่าก็ฝากไว้ นะโอ้แต่ละคนนี่โอ้โหมันจะพูดยังไงนะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้คนดูก็เกือบเกือบสองหมื่นยูอ่ายูทูบก็หกพันสองก็กด subscribe กดกระดิ่งเรื่องพุทธอิสระนี่สำนักงานพระพุทธศาสนาจะว่ายังไงนะฮะข่าวเขาว่าเนี่ยนะ อืม นะครับ นะครับล่าสุดครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะ เสด็จน้ำแล้วด่านวัดแอลกอฮอล์แนวปฏิบัติยาวเหยียดทดลองพรุ่งนี้สี่ทุ่มหน้าสน.ทองหล่อ นะครับ นะ ว่า ด่านแอลกอฮอล์ต่างๆต้องทำอย่างไรนะครับ นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาจะบอกมีแนวปฏิบัติยาวเหยียด ก็ลองดูนะครับ อืม นะครับหนึ่ง การตั้งจุดต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาระดับผู้บังคับการขึ้นไปสอง ต้องมีแผนชัดเจนสาม ต้องมีป้ายแสดงอ่า สี่ แต่ การกำหนดจุดสถานที่ต้องดูจากข้อมูลกระทำความผิด ต้องคำนึงถึงสถิติการเกิดอุบัติเหตุ สภาพการจราจรความปลอดภัยความสะดวก การจอดรถ ต้องมีแผงกั้น และมีเครื่องหมายว่าจุดจุดตรวจเนี่ยสาระสำคัญมีแค่นี้นะฮะ ที่เขาจะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ นะ นี่คือเรื่องหลักๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องด่านตรวจนะ อืม มีอะไรอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวสักครู่นะ อืม